เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันจันทร์ที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงินช่วงนี้มีรายจ่ายเข้ามามากจริงๆ ทั้งที่จำเป็นและไม่จำเป็นทั้งนั้น เรื่องของการงานหากทำงานร่วมกับคนหมู่มากและปวดหัวจำใจต้องทำต่อไป เพราะทุกอย่างสามารถแก้ไขได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี รักกันตลอดไป ส่วนคนโสดเสน่ห์แรง ห้ามใจไม่ได้แล้วช่วงนี้มีคนเข้ามาใกล้สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงิน หาเงินได้ยาก ลงทุนอะไรก็ได้ผลตอบแทนน้อยมาก เพราะฉะนั้นเก็บเงินไว้ก่อนดีกว่า เรื่องของการงานตอนนี้จัดว่าความขยันหมั่นเพียรของคุณมาจากการทำงานล้วนๆพึ่งใครไม่ได้เลย และต้องสู้ต่อไป เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี เล็กๆน้อยๆ มีปัญหาไม่เข้าใจกันก็สามารถเคลียร์กันได้ ส่วนคนโสดหากใจอ่อนแอก็พักไปก่อนสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินวางแผนการเงินให้ดี ช่วงนี้รายได้เข้ามาเยอะและรายจ่ายก็เยอะมากพอๆกัน เรื่องของการงานต้องยอมรับว่าเหนื่อย ท้อและต้องผ่านอุปสรรคต่างๆไปให้ได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ถึงแม้ว่าจะมีอะไรที่ทำให้คุณทั้งสองคนต้องทะเลาะกันบ้างก็ตาม ส่วนคนโสดอยู่ดีๆก็มีคนมารักมาชอบสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงิน มีเกณฑ์มีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำและมีโอกาสดีๆเข้ามาเรื่อยๆ เรื่องของการงาน การงานของคุณทำงานเหน็ดเหนื่อยมากพอสมควร ในที่สุดความสำเร็จก็เข้ามาแล้ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ไม่ต้องพูดคำว่ารักบ่อยๆ เพราะต่างคนต่างเข้าใจกันดี ส่วนคนโสดเบื่อสถานะความโสดแล้วอยากมีคู่กับเขาบ้างสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินมีโอกาสได้ลาภจากการทำงานส่วนลาภทางอื่นต้องรอไปก่อน เรื่องของการงานช่วงนี้เป็นช่วงที่ผ่านมาต้องพยายามแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาปวดหัวมากทำงานกับคนหมู่มากแล้วต้องทำงานคนเดียว เพราะฉะนั้นแล้วต้องสู้ต่อไป เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักปัญหามีบ้างที่เข้ามาในคู่ชีวิตให้คุณแก้ไขและสุดท้ายก็ค่อยๆคลี่คลาย ส่วนคนโสดอย่าโสดแต่อย่างเดียวต้องคิดให้เยอะว่าตอนนี้อายุเยอะแล้วต้องทำใจบ้าง ต้องหาใครเข้ามาในชีวิตบ้างแล้วสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน มีเวลาหารายได้ก็สามารถเก็บเงินเก็บออมให้มาก เรื่องของการงานขอให้คุณอดทน เพราะช่วงนี้อาจจะหนักหน่อย แต่ความสำเร็จก็ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ก่อร่างสร้างตัวมากขึ้น ส่วนคนโสดมีนิสัยที่ตรงสเปคเข้ามาทำให้หัวใจของคุณเต้นรัวสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงิน การเงินคล่องตัว งานดี งานเด่น มีรายได้เข้ามาสม่ำเสมอ เรื่องของการงานมีโอกาสรับชัยชนะเหนือคู่ต่อสู้ ขอแนะนำให้คุณทำบุญบ้าง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี เอาเรื่องไร้สาระมาเถียงกัน แต่ยังไม่ใช่ประเด็นใหญ่ ส่วนคนโสด ดวงยังไม่ถึงคราวสละโสดเสียที ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ